แล้วชาวบ้านทำยังไงกันคะ
ก็บางทีก็จอดรอเนี่ยครับดูรถไฟ รถไฟไม่มาก็ขี่ผ่าน
แล้วดูแล้วมันอันตรายไหมคะ
อันตรายครับ ไม่รู้ว่ารถไฟจะมาจริงหรือไม่มาครับ ทำให้มันเสร็จครับ
แล้วเป็นแบบนี้มาบ่อยไหมเป็นมานานแล้วยัง
บ่อยมากครับ มั่นใจครับบางทีก็จอดรออยู่ดูซ้ายดูขวา
ขณะนี้มันมีรถอัดหินรถบำรุงทางทำการอัดหินอยู่ และทีนี้พอไปอยู่ในรัศมีเครื่องกั้นมันก็ต้องทำงาน นะเดี๋ยวก็เสร็จปกติแล้วตอนนี้ปกติแล้วรถกลับเข้ามาเรียบร้อยแล้วเครื่องกั้นก็เปิดปกติ
อ๋อ
ก็จริงๆมันมีเจ้าหน้าที่เขาอยู่อ่ะ มีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ฝ่ายบำรุงทางก็ต้องอยู่ เดี๋ยวก็จะประสานให้อีกทีหนึ่งนะครับ